สวัสดีเพื่อนๆครับวันนี้ครับคนค้นพระนะครับ EP ที่592นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับ รายการละ300 บาทนะครับ592นะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ที่เข้าชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จปกโพนะครับ สมเด็จปกโพเก่านะครับนี่ครับคมๆลึกๆนะครับ ดู โพนะครับใบโพสวยคมเลยนะครับ สมเด็จโพเก่าหมายเลขหนึ่งนะครับ คมนะครับตรงหูพระคมเลยนะครับ หมายเลขสองนะครับเป็นสมเด็จ หลังมี ตายางนะครับ หมายเลขสองนะครับ หมายเลขสามนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับนี่ครับมีมวลสารเป็นเม็ดๆก้อนเลยนะครับนี่ครับ เหมือนคล้ายๆพระธาตุเลยนะครับนี่ครับเป็นเม็ดก้อนๆเลยนะครับ แล้วก็มี จุดเขียวนะครับเม็ดเขียวแดงๆนะครับ มีมวลสารนะครับนี่ครับ หมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็นพระปิดตานะครับ เนื้อออกกลานะครับ มีปิดทองนะครับ หลังเป็นตะแกรงนะครับ นี่ครับ มีแผ่นทองปิดนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็น หลวงพ่อสนิทนะครับ วัดลำบัวลอยนะครับ มีเคลือบนะครับนี่ครับ เป็นหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะครับ เป็น คล้ายๆสมเด็จนั่งบนฐานบัวนะครับ หลวงพ่อสนิทนะครับ วัดลำบัวลอยนะครับ หมายเลขหกนะครับ เป็น สมเด็จนะครับ สมเด็จหลวงพ่อทาบนะครับองค์นี้มีรูปถ่ายติดมานะครับ สมเด็จหลัง ติดรูปถ่ายหลวงพ่อทาบนะครับวัดกระบอกขึ้นพึ่งนะครับ พร้อมเลี่ยมเลยครับ หมายเลข7นะครับเป็น สมเด็จนะครับ สมเด็จรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อจ้อยนะครับ วัดศรีอุทุมพรนะครับหลังเป็นรูปเหมือนนะครับ สมเด็จรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรนะครับหมายเลข7ครับ หมายเลข8นะครับเป็นเหรียญหล่อระฆังนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข8นะครับ เหรียญหล่อระฆังหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเนื้อทองผสมนะหมายเลข8นะครับ หมายเลข9นะครับเป็นนางพญานะครับ นางพญากุโลงโทพิษณุโลกนะครับหมายเลข9นะครับ หมายเลข10นะครับเป็นแหวกม่านนะครับพร้อมเลี่ยมเลยครับเนี่ย เส้นสายรายละเอียดคมเลยครับ ดูนะครับ แหวกม่านนะครับหลวงพ่อกวยนะครับ ออกวัดหนองอีดุกนะครับ เส้นที่เป็นเส้นม่านนะครับคมมากเลยครับ เส้นคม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 เลยครับ ด้านหลังเป็นลูกปลาดุกนะครับ แหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับออกวัดหนองอีดุกนะครับ หมายเลข11นะครับเป็นหลวงปู่ทิมนะครับ หลวงปู่ทิมปี17นะครับ ที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมาวัดละหารไร่นะครับหมายเลข11นะครับ หมายเลข12นะครับเป็นนั่งพานหลวงปู่ทิมนะครับ นั่งพานหลวงปู่ทิมนะครับ หมายเลข13นะครับเป็นเหรียญหลวงทิมนั่งพานนะครับ อันนี้เป็นผิวไฟนะครับ หูตัดแหว่งไปหน่อยนะครับ14นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุด หลวงพ่อสุดวัดกาลงนะครับนี่ครับ เป็นอัลปาก้านะครับ สภาพใช้นะครับ15นะครับเป็นพระกิ่งนะครับ พระกิ่งเอกาทศรสเนื้อเงินนะครับเนี่ยองค์ใหญ่นะครับมีต่อโค้ดนะครับเนี่ย ต่อโค้ดเป็นรูปคล้ายๆจักรนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ300 บาทนะครับออกจากวัดน่าจะเป็นพันนะครับเนี่ยกิ่งเอกาทศรสนะครับเนื้อเงินนะครับ หมายเลข16นะครับ เป็นปิดตาหล่อโบราณหลวงพ่อยุ้ยวัดบางกะปิครับดูนะครับเนื้อเก่าย่นๆเลยครับ หลวงพ่อยุ้ยวัดบางกะปิครับนี่ครับ ตาหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข17นะครับเป็น เหรียญสีมาหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ หลังพระพุทธนะครับเสมานะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วหลังพระพุทธนะครับ หมายเลข17นะครับ หมายเลข18นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วเหมือนกันครับเป็นเนื้อฝาบาทนะครับ สภาพใช้นะครับ เหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วเนื้อฝาบาทสภาพใช้นะหมายเลข18นะครับ หมายเลข19นะครับเป็น25ศตวรรษนะครับเนื้อตะกั่วนะครับ เป็นเหรียญ25ศตวรรษนะครับเนื้อตะกั่วนะครับ ผิวหิ้งนะครับ20นะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับเนื้อตะกั่วนะครับหล่อนะครับ หลวงพ่อสนิทเหมือนกันครับหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะครับ ท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยเนื้อตะกั่วนะครับ21นะครับ เป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงปู่หมุนวัดเขาแดงนะครับ ปู่หมุนวัดเขาแดงนะครับพัทลุงนะครับ เป็นรูปหล่อโบราณหูกลางๆนะครับเนี่ยครับ21นะครับ หมายเลข22นะครับเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อพันวัดบางสะพานนะครับ มีรอยตัดช่อนะครับ เนื้อออกนวะนะครับเนื้อออกคล้ายๆนวะนะครับมีตัดช่อใต้ล่างนะครับ หลวงพ่อพันวัดบางสะพานนะครับ23เป็นพระเปิมนะครับเนื้อดินนะครับ นี่นะครับ รายละเอียดคมชัดเลยนะครับพระเปิมเนื้อดินนะครับ แบบเส้น รายละเอียดนะครับเนี่ย คมเลยนะครับ ใบโพนี่คมๆเลยนะครับดูครับ หมายเลข24นะครับเป็นหลวงปู่เผือกเหมือนกันนะครับกุศะหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วหมายเลข24นะครับ หมายเลข25นะครับ เป็นเตารีดหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคเนื้อตะกั่วนะครับ หมายเลข25นะครับหลวงพ่อพรหม วัดช่องแคนะครับ เตารีดหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค เนื้อตะกั่วนะครับ ยันนะครับคมๆเลยนะครับนี่ครับ ติดชัดเจนเลยนะครับ26นะครับเป็นภาพปิดตานะครับ ปิดตาหลังแบบนะครับ26นะครับเป็นภาพปิดตาหลังแบบนะครับ27นะครับเป็นนางกวักนะครับ หลวงพ่อทองนะครับ เป็นเนื้อผงนะครับหลังมีจานนะครับ หลวงพ่อทองวัดราชโยธานะครับ เป็นพิมพ์นางกวักนะครับ28นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อไซวัดช่องลมนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อไซวัดช่องลมนะครับเนื้อทองผสมนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อไซวัดช่องลมเนื้อทองผสมนะครับ29นะครับเป็นลูกเหมือนนะครับหลวงพ่อไซเหมือนกันครับ ลูกเหมือนหลวงพ่อไซวัดช่องลมนะครับหมายเลข29นะครับ 30นะครับเป็นจตุคามเลี่ยมเก่านะครับนี่ครับ เป็นพระปิดตาพังประการนะครับ หลังเป็นองค์จตุคามนะครับ ลง น่าจะลงรักนะครับแล้วก็เพ้นสีนะครับนะครับ เลี่ยมเก่านะครับ31นะครับเป็นแผ่นปั๊มหลวงปู่แหวนปี30นะครับนี่ครับ แผ่นปั๊มหลวงปู่แหวนนะครับปี30นะครับ รายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับ สนใจนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆรับชมและช่วยกดไลค์กดติดตามเลยครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ